จากมีซั่วผมพาไปดูไก่ทอดที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับ หลังจากมีการหมักไก่ทั้งตัวด้วยสูตรลับเฉพาะมาหนึ่งคืนเต็มๆ ก็จะนำไก่ทั้งตัวมาทอดโดยไฟที่ร้อนพอดี เพื่อให้ไก่ทอดทั้งตัวมีสีสวย หนังกรอบเนื้อนุ่ม เหมาะสำหรับนำไปใช้ไหว้เทพเจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ นายไพศาลโต๊ะกันดีหรือว่าบังรูนเจ้าของร้านเล่าว่าตนเองเริ่มทำไก่ทอดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ก็เป็นไก่ทอดแบบทั้งตัวเพื่อที่จะเป็นอีกทางเลือกสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีน ก่อนจะต้องปิดไปเพราะเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายปีที่ผ่านมา ทีนี้พอหลังจากสถานการณ์คลี่คลายเขาก็กลับมาเปิดร้านอีกครั้งนะครับ โดยปีนี้ช่วงตรุษจีนยอดสั่งซื้อดีมากๆเลยครับ
ดีขึ้นไหมครับ
ยอดเพิ่มดีขึ้นครับผม
ครับ
ตอนนี้ที่มีออเดอร์สั่งมาประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบตัวตอนนี้ครับ มีแนวโน้มว่าน่าจะถึงสองร้อย
อ่าฮะ
ครับ
แต่ก็ออเดอร์เรารับได้ไม่ไม่
ได้ ไม่อั้นครับผมรับได้ไม่อั้นครับผม
ไม่อั้นนะครับเออสำหรับไก่ทอดทั้งตัวนี่ข้อดี ของเขานี่ที่เราทำขึ้นมาเพราะอะไรครับแทนไก่ต้ม
คือแทนไก่ต้มเนี่ยครับไก่ไก่ต้มทั้งตัวเนี่ยมันจะมีความกรอบ แล้วก็เก็บไว้ได้นาน แล้วก็มันมันพาไปง่ายมันไปไหนง่าย
สำหรับไก่ทอดที่ร้านบังรูนจะใช้ไก่ขนาดตัวละประมาณ สอง กิโลกรัม ขายในราคาตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ทีมงานบอกว่าจริงๆร้านบังรูนเนี่ยเป็นร้านไก่ทอดเจ้าดังอีกแห่งของเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ใครสนใจผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรุษจีนปีนี้จะยังสั่งทันหรือเปล่า แต่ว่าปีหน้าทันแน่ๆ ให้เบอร์ไว้ก่อนนะครับ สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สาม ครับ ก็จะเห็นว่าช่วงตรุษจีนไม่ใช่แค่เทศกาลสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้นนะครับ แต่ยังอาจจะส่งผลดี แล้วก็เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ของผู้ประกอบการทั่วไปอีกด้วยนะครับ